ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าเรานำเอานิทานตอนเด็กที่เป็นที่รักของใครหลายๆคน ที่ยังคงสามารถอยู่เหนือกาลเวลา แม้ว่ามันจะผ่านมา แปดสิบ ปีแล้วก็ตาม เอาทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นความหลงใหลในเรื่องราว ตัวละครต่างๆครับ ความสร้างสรรค์ของสิ่งต่างๆในเรื่อง ข้อคิดที่ยังคงมีความหมายในสมัยนี้ เอามาแทนที่ด้วย ความพยายามเอาอกเอาใจคนในสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง identity ครับ หรือว่าตัวตน สีผิว หรือว่า diversity and racism และที่สำคัญที่สุดครับ คือความ feminist ที่พยายามดึงดูดผู้ชมแบบสมัยใหม่ให้เข้ามาดูหนัง หนังเรื่องนั้นครับ ก็คือ Peter Pan and Wendy ครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งนะครับ ก็คือ Wendy Tiger Lily และความหลากหลายของ The Lost Identity Boys and Girls ครับ ให้ผมพูดตรงๆเลยครับ คือภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องราวที่ไม่มีความหมาย ไม่มีจุดหมาย ไม่มีความสร้างสรรค์อะไรเลยครับ ไม่มีข้อคิด ไม่มีความสนุก ไม่มีความเป็น Peter Pan เลยสักนิด และที่สำคัญที่สุดครับ หนังเรื่องนี้ยังสามารถลืมพื้นฐานของพื้นฐานที่สุดของการทำภาพยนตร์ครับ ปัญหาหลายๆอย่างครับที่เราเห็นในหนังนี้ครับ เหมือนที่ผมพูดไปในคลิปปัญหาของ Disney Remake เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Color Palette ครับ ที่ไม่มีความสวยงามที่มอบให้กับดินแดนของ Neverland ครับ คือเอาจริงๆนะ ผมดูหนังเรื่องนี้ไปครับ ผมรู้สึกว่า Neverland อะดูเหมือนเกาะธรรมดาธรรมดาแห่งหนึ่งที่ทุกคนก็สามารถไปเที่ยวได้อะอ่ะ ปัญหาต่อมาครับก็คือ action ครับ คือแบบว่ามึงจะบอกกูว่านี่คือฉากแอคชั่นเหรอวะ ที่ทำให้คนดูแบบ โอ้เชี่ยสนุกชิบหายเลยว่ะ คือผมดูแล้วผมยังรู้สึกเศร้าแทนอะ เอาจริงอะคือเหมือนนักแสดงไม่ได้มีการซ้อมกันมาก่อน คนที่ choreograph หรือว่าออกแบบฉากแอคชั่นเหมือนไม่สนใจอะไรเลยจริงๆเว้ย เหมือนเขารู้ว่าหนังมันห่วยอะแล้วแบบเออปล่อยๆไปทำไป คือแบบมันน่าเกลียดเกินฉากเนี้ย คือคุณดูสิว่ามันแบบมันช้าขนาดไหน มันไม่มี tension มันมีการบิวของฉากนี้ขึ้นมาเลยสักนิดอะคือผมดูฉากนี้ผมอยากหลับอะซึ่งคุณเอาฉากแอคชั่นในรีเมคเนี่ยมาเปรียบเทียบกับต้นฉบับของ Original Animation ของ Peter Pan อะโอ้โห คุณเห็นความแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง tension ที่เขาสร้างขึ้นมา จังหวะใน Original เนี่ยมันเร็วกว่า มันสนุกกว่า มันทำให้คนดูเนี่ย เอ้ย ตื่นเต้นกับฉากแอคชั่นที่มันเกิดขึ้นบนจอภาพยนตร์อยู่เว้ย แต่ในหนังเรื่องเนี้ยไม่ ไม่มีเลยอะผมจะนอนหลับเอาจริงอะซึ่งพอพูดถึงความช้าของฉากแอคชั่นครับ เราก็ต้องมาพูดถึงความช้าของหนังเรื่องนี้เว้ย หนังเรื่องนี้ครับ มีความยาว หนึ่งชั่วโมง สี่สิบหก นาทีครับ เปรียบเทียบกับ หนึ่ง ชั่วโมง สิบหก นาทีของ Original Animation พอผมกลับไปดู Original เนี่ย ผมยังรู้สึกเลยว่า Original ครับ การดำเนินเรื่องเนี่ย จังหวะมันดีทุกอย่างมันลงล็อกกันหมดเลยเว้ย ซึ่งอีกอย่างครับคือ Original เนี่ยเขาสามารถใส่อะไรต่างๆ ได้เยอะมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากตัวละคร ดินแดนของ Neverland ที่สวยงามมากๆ คุณกลับมาดูรีเมคอะผมรู้สึกว่าเขาขาดฉากไปเยอะมากอะสิ่งต่างๆครับที่มีในรีเมคอะมันรู้สึกน้อยและมันรู้สึกช้ามากๆ คือมันน่าเบื่อมากเว้ยหนังเรื่องเนี้ย คือจังหวะการเล่าเรื่องอะไม่มีเลยเว้ย อ่ะ มาที่จุดต่อไปครับ ซึ่งก็คือสิ่งที่นักรีวิวหลายๆ คน คนไทยหลายๆ คนที่ผมเห็นนะ พูดกันเป็นเสียงเดียวครับว่า กัปตันฮุกเป็นตัวละครที่มีมิติมากๆครับ เพราะว่าในรีเมคเขาให้ backstory กับตัวละคร คือผมต้องพูดอีกกี่ครั้งครับ คือการที่ตัวละครตัวหนึ่งครับ มี backstory อ่ะ มันไม่ได้หมายความว่าตัวละครตัวนั้นครับ มันดีหรือว่ามันมีมิตินะเว้ย เพราะว่าการทำให้ตัวละครตัวหนึ่งครับ ในหนังเนี่ยมีมิติ มี conflict มีปัญหา มันสร้างมาจาก belief หรือว่าความคิดของตัวละครครับ ตัวละครอยากได้อะไร นั่นคือ want เสร็จแล้วครับ ตัวละครก็จะทำสิ่งนั้นครับ ซึ่งนั่นก็คือการกระทำของตัวละครครับ ที่เพื่อไปถึงจุดหมายของตัวละคร ซึ่งพอเขาไปถึงจุดหมายของตัวละครเนี่ย ตัวละครเรียนรู้อะไรจากการที่เขาเนี่ยได้สิ่งนั้นมา หรือว่าไม่ได้สิ่งนั้นมา นั่นคือการที่ทำให้ตัวละครตัวนึงครับ มีมิติเว้ย แต่ในหนังเรื่องนี้ครับ เขาไม่ได้ขยี้เขาไม่ได้ทำอะไรเลย สิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยกุมหัวเลย พูดคำเดียวเลยครับว่าไฮยาเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะเป็นสิ่งที่ทุกคนเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นนักทำหนังก็ตามอ่ะหรือว่าจะเป็นคนที่ดูในคลิปนี้อยู่อ่ะสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ครับ มันคือพื้นฐานของพื้นฐานของพื้นฐานของการเขียนเรื่องราวของการทำหนังเว้ย ซึ่งมันก็คือ show not tell แสดงให้เราเห็นครับ ไม่ต้องพูด นี่คือสิ่งที่ทุกๆคนน่ะเคยเรียนมาตอนป หนึ่ง ป สอง เอาจริงๆนะ ถ้าเรื่องอ่ะอยากจะทำ back story จริงๆอ่ะ เรื่องฮุกกับพีเตอร์เป็นเพื่อนกันเนี่ย มึงโชว์ไปเลย โชว์ flashback อะไรก็ว่าไป แต่สุดท้ายครับ เขาไม่ได้โชว์อะไรเลย เขาไม่แสดงอะไรให้เราเห็นเลยเว้ย สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเดียวครับ คือการที่ฮุกมาพูดกับเวนดี้ว่า โอ้พีเตอร์เป็นเออเพื่อนเก่ากู ซึ่งหนังครับมันไม่ทำอะไรให้เราเห็นเลย สิ่งที่เราเห็นอย่างเดียวครับ คือการที่ฮุกคุยกับเวนดี้เว้ย ผมถามคนที่พูดหน่อยครับว่ามันให้มิติกับตัวละครยังไงครับ เพราะผมไม่เห็นอะไรเลย เขาไม่ได้ขยี้จุดตรงนี้เลยสักนิดครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ จากการที่หนังครับทำประเด็นนี้คือ plot hole ครับที่มันเกิดขึ้นจากที่เขาทำประเด็นนี้ อย่างเช่นครับ ในตอนตอนหนึ่งเนี่ยของหนังครับที่กัปตันฮุกครับต้องตามหาว่าเอ้ยพีเตอร์แพนอยู่ไหนพีเตอร์อยู่ที่นี่เหรอพีเตอร์อยู่ที่นู่นปั๊บนะ คือมึงเป็น The Lost Boy คนแรกถูกไหม แล้วมึงไม่รู้เหรอว่าพีเตอร์อยู่ที่ไหนบนเกาะ คือคุณเห็นไหมครับว่า detail แบบเนี้ยแค่เนี้ยเขายังไม่อยากอธิบาย เขายังไม่อยากแก้อะไรเลยเว้ย ซึ่งมาถึงปัญหาที่ผมอยากพูดมากที่สุดครับ ซึ่งก็คือการ pandering the message นี่คือสิ่งที่ Disney ชอบทำครับในสมัยนี้ ซึ่งคือการที่เขาเนี่ยเอา people of color ครับ อย่าง Yara Shahidi ครับ มา race swap ตัวละครอย่าง Tinkerbell และนักแสดงอื่นๆครับ ในบท The Lost Boy และ The Lost Girl นะ ซึ่งสำหรับผมนะ นี่มันคือการเหยียดผิวอย่างชัดเจนที่สุดเลยเว้ย ให้ผมอธิบายครับ คือดิสนีย์ครับเขาหยิบเอาทุกคนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นยาร่าเชฮิดีมาครับ รับบทนี้เพื่อโฆษณาเพื่อ advertise ว่าหนังเขาเนี่ย เป็นหนังที่ empowering ให้พลังกับคนในสังคม ให้พลังกับคนกลุ่มนี้ แต่พอเราไปดูหนังครับ ตัวละครต่างๆที่เขาเปลี่ยนมา ตัวละครต่างๆครับที่เขา race swap ไม่มีมิติ ไม่มีบท ไม่มีความหมาย อย่างเช่นครับ The Lost Boys ครับในฉบับแอนิเมชันมีความหมายอย่างลึกซึ้งครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า The Lost Boys ครับเป็นตัวแทนของ masculinity เว้ย หรือการมีความเป็นผู้ชายสูง ตัวละครต่างๆครับใน The Lost Boy เนี่ยจะชอบคิดว่า เอ้ย กูไม่ต้องการผู้หญิงก็ได้ กูสามารถอยู่โดยที่ไม่ต้องมีผู้หญิง แต่สุดท้ายครับ พอเวนดี้เข้ามาให้ความอ่อนโยน ให้ความเป็นแม่ ตัวละครต่างๆครับของ The Lost Boy เนี่ยก็ได้เรียนรู้ครับถึงความสำคัญของการมีผู้หญิงเว้ยในชีวิตมัน empower มันให้พลัง เพราะว่ามันสอนอะไรกับคนดูครับ และให้พลังกับผู้หญิงในสังคมเว้ย ตัวละครของเวนดี้ครับ เป็นตัวแทนของการเติบโต การเปลี่ยนแปลง ความรับผิดชอบ ซึ่งมันทำให้ตัวละครของเธอครับทรงพลังมากๆ และเต็มไปด้วยความหมายครับ ที่สามารถให้พลังกับผู้หญิงในสังคมเว้ย แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าในปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ผู้หญิงไม่ควรมีความอ่อนโยน ผู้หญิงไม่ควรมีความเป็นแม่ เพราะว่าในสมัย สองพันยี่สิบสาม ครับ ผู้หญิงต้องฟันดาบ ผู้หญิงต้องเอาชนะทุกคน ผู้หญิงต้องเก่งกว่าทุกคน ผู้หญิงต้อง perfect ไปทุกอย่างครับ ผู้หญิงห้ามมีข้อเสียอะไรเลยครับ ไม่ต้องมีการเติบโตอะไรเลยครับ ผู้หญิงอย่างเวนดี้ครับ ต้องเป็นนักผจญภัยขาโหดที่ไม่ต้องฝึกอะไรเลยมาก่อนครับ ก็สามารถสู้กับโจรสลัดที่สู้มาทั้งชีวิตครับ นี่คือการให้พลังกับผู้หญิงในปี สองพันยี่สิบสาม ครับ คือผมไม่รู้จะพูดยังไงอีกแล้วอะมันคือความให้พลังกับผู้หญิงที่ไม่มี nuance หรือว่าความลึกซึ้งอะไรเลยครับ ที่โคตรจะผิวเผินและขี้เกียจมากๆเว้ย และโคตรไม่มีเหตุผลที่มันควรที่จะเป็นแบบนี้เลยอะ่ะ เพราะคุณเห็นไหมครับว่าการที่คุณเปลี่ยนเวนดี้ครับมาเป็นแบบนี้อ่ะ มันทำให้ message และมันทำให้เรื่องของ Peter Pan อ่ะรวมไปถึงความหมายที่ทรงพลังของตัวละครของเวนดี้ครับ ที่ยังคงสามารถให้พลังกับคนในสังคมจนถึงทุกวันนี้เว้ย ซึ่งตอนนี้ครับมันหายไปแล้ว อีกตัวอย่างหนึ่งครับคือการเปลี่ยน The Lost Boys ครับมาเป็นผู้หญิง เช่นกันครับทำลายความหมายทำลายข้อคิดทุกอย่างของ The Original Peter Pan เว้ย ซึ่งทุกคนรู้สาเหตุไหมครับว่าทำไม เจ เอ็ม Barrie ครับผู้เขียนของ Peter Pan เนี่ยถึงไม่ใส่ผู้หญิงเข้าไปใน The Lost Boys ฉบับ Original เนี่ยเขาพูดเลยครับว่า ผู้หญิงครับฉลาดเกินไปที่จะเป็นเด็กหลงทางเว้ยฮึมน่าคิดนะครับ สุดท้ายครับสรุปง่ายๆนะ ตัวละครต่างๆในเรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็น Wendy Tinkerbell The Diverse Lost Boys and Girls ครับในเรื่องไม่มีมิติ Message ที่สำคัญของเรื่องครับก็หายไป โดยที่ตัวละคร People of Color และผู้หญิงครับที่เขาเพิ่มมาเนี่ยก็ไม่มีบทไม่มีอะไรเลยครับในเรื่อง จากที่ใน Original ครับมันมีคือสุดท้ายครับ Disney ครับเขาอยาก exploit หรือว่าเอาสีผิวของคนเหล่านี้ครับ เอาหน้าตาของยาราชฮีดีมา มาเพื่อโฆษณาหรือว่า advertise ว่าหนังเขาเนี่ย เป็นหนังที่จะให้พลังกับคนกลุ่มนี้ แต่พอเราไปดูครับ ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีความหมายอีก ผมถามคนหน่อยครับว่า นี่ไม่ใช่การเหยียดคนผิวสีแล้วครับ Isn't that racist? เพราะว่าสุดท้ายครับ การที่คุณเนี่ยใช้ people of color และผู้หญิงเป็นแค่เครื่องมือหาเงิน หารายได้เข้ากระเป๋า นี่มันคือความห่วยแตก คือความทุเรศที่สุด คือภาษาอังกฤษครับ เขาเรียกว่า dehumanizing หรือว่าการลดทอนความเป็นมนุษย์ของคนเหล่านี้ครับ เป็นแค่เครื่องมือหาเงินน่ะของดิสนีย์อ่ะ มันตลกนะครับ ที่แม้ว่ามันจะผ่านมา แปดสิบ ปีแล้วก็ตามอ่ะ ดิสนีย์ก็ยังคงพยายามเหยียดคนผิวสีอยู่ในปี สองพันยี่สิบสามอ่ะ สุดท้ายครับ ผมอยากถามทุกคนว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เราทุกคนเนี่ยรักหนังดิสนีย์ครับ การพยายาม pandering หรือว่าเอาอกเอาใจคนในสังคมหรอ การให้นักแสดง people of color ได้เล่นบทในหนังแบบนี้หรอ หรือว่ามันเป็นเรื่องราวของการประจนภัยของตัวละครต่างๆครับ ที่สนุกและเต็มไปด้วยความหมายและข้อคิดต่างๆครับ ที่ยังคงสามารถตราตรึงในหัวใจของคนทุกคน ที่โตมากับเรื่องต่างๆ กันแน่ เรื่องราวของ Peter Pan ครับ เป็นเรื่องราวที่สำคัญมากๆครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่พยายามให้พลังกับผู้หญิงในสังคมทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของผู้หญิงในชีวิตของเรา และที่สำคัญที่สุดครับ คือการพยายามสอนเด็กๆผ่านเรื่องราว ผ่านตัวละครต่างๆครับ อย่าง Peter Pan ผ่าน Wendy ผ่าน The Lost Boys ครับ เกี่ยวกับการเป็นเด็กและการเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่เว้ย เป็นหนังที่ข้อคิดของเรื่องครับ ยังคงเหนือกาลเวลา แม้ว่ามันจะผ่านมา แปดสิบ ปีแล้วก็ตามครับ